คุณยายบรรณาครับ ของมาส่งครับคุณยาย คุณยายสั่งของไว้เป็นบ่
ว่าบ่จากนี่แหละนี่เว้าอยู่นี่มันส่งเลย
ฮะแล้ววันเราไม่ได้สั่งเราคือว่าเขาว่าเราเขาสั่งกับตัวสองปัญหาแล้วเอาของมาส่งนี่มันเสียเวลาด้วยนี่
ไปนั่งขาไปมันก็ตุ๊บ อย่าพาไปได้ชื่อ แกงผ่านเรื่องงอกและสมองนี่
อ่าค่าแรงสามพันที่มาถ่ายคลิปกับผม
ครับ
วันนี้เขาก็เริ่มทำมาหากินเองเป็นแล้วแม่นบ่บ่ต้องไปขอนั่นขอนี่ผู้ใดเขาก็เก็บเงินไว้
ครับผม ครับ ครับ ผมอยากกันช่วยเหลือสังคมเดี๋ยวเฮียผมอยากทำบุญจักพันหนึ่งได้บ่
โอ้ยบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมพาไปเฮ็ดก็ได้บ่ต้องออกเงินดอก
ผมอยากทำบุญช่วยเหลือแจกของกินเนี่ยให้ผู้เฒ่าผู้แก่คนนะครับ
อ๋อเคยเห็นคลิปผมที่ผมพาเฮ็ดนะบ่ที่ผมเคยไปเฮ็ดกับผู้นั้นผู้นี้แล้วเห็นแล้วอยากเฮ็ดนำอ๋อท่านอยากเฮ็ดจะพาไปเฮ็ดโอ้เป็นคนจิตใจดีนะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมจะออกช่วยด้วยพันหนึ่งบางทีก็น้อยสำหรับคนอื่น
แม่นครับ ครับ
แต่จริง ๆ แล้วมันก็เยอะมากสำหรับนายอัน
ครับ
สองเราสองพันพอกินพอใส่บ่ล่ะ
ก็พออยู่ครับ
คันบ่พอค่อยมาถ่ายไหมมาเฮ็ดคลิปออกไหมเนาะ
พอพอได้ ครับ ครับ
อ่าก็เดินทางจากกาฬสินธุ์มาอุดรน้ำมันก็พันหนึ่งล่ะก็เหลือพันหนึ่งอยู่
ครับ ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพาไปพานายอันไปช่วยสังคมต่อดีกว่าครับมาโอเคครับไปเดี๋ยวพาไปซื้อของก่อน เข้าไปในหมู่บ้านดีเหมยมีคนแก่ในหมู่บ้านนี่ใช่ไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวเราซื้อของไปแจกเขาโอเคปะ
ครับ
เคยเฮ็ดบุญปะนี่
เอ่อ เคยครับ
เฮ็ดบุญไหนมาแน่
ในวัดครับ
อืมอ่ะเราเคยเฮ็ดบุญกับคนจังซี่ปะ
เคยคือกันครับ
เออดีดีดีอ่ะวันนี้จะพาเฮ็ดทางไงเนาะเฮ็ดคลิปพร้อมเนาะเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ดีปะ
ครับ ครับผม
เนาะทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ด้วยเนาะเราเอาสารออกเงินด้วย ออกแรงด้วยได้ไหมอ่านี่ไม่สี่ร้อยนี่ อ่า อะไรอีกนานอยากเอาอะไรให้คนแก่ปึ๊บอืม มาไหน เอาหยิบไปทีหลัง ครับผมสบู่อ่ะน้องมาซื้อของเหรอ เท่าไหร่ครับยี่สิบบาท อ่า เอาไปเลย เดี๋ยวพี่จ่ายให้อ่ะเคยมาซื้อของนี้ให้ คนแล้วรู้สึกไง การเป็นผู้ให้รู้สึกดีขึ้นปะ
ครับ ใช่ครับ ดีครับดีใจ
อืม
แล้วก็ที่ได้ทำบุญครับ
เออ
ครับ ใช่
นะอันนี้ อ่ะ อันนี้ของโตนปะอันนี้ของเฮาซอยกันคนละเครื่องในการที่ทำบุญ
ครับ
อ่ะอ่าครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปต่อกันไปเดี๋ยวเดินทางไปแจกให้อาหาร คน คนแก่ ใช่ไหม
ครับผมใช่
อ่าไปใกล้ๆแถวนี้แหละ ทำไมต้องซื้อลูกอมมาให้รู้ไหม
ครับ อา
เอาไว้ไม่ได้ให้คนแก่กินนะ เอาไว้ให้แกหลอกล่อให้ลูกๆหลานๆเข้ามาเล่นด้วย เออเพราะคนแก่นี่จะขาดความจะเหงาใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีลูกหลานมาเล่นด้วยเขาจะอะไรสดชื่นมีความสุข
ใช่
เออ มาคุณยายบรรณาครับ ของมาส่งครับ คุณยาย คุณยายครับ คุณยายเอาของมาส่งครับ คุณยายสั่งของไว้เป็นบ่คุณยายสั่งของไว้เป็นบ่เท่าไหร่นะอัน คุณยายสั่งของไว้น่ะ
สั่งของบ่ลูก
สองพันห้า
เอาบอกยายเพิ่น
งานสั่งของเนี่ยสองพันห้าเลยครับ
คุณยายสั่งของไว้อยู่ร้านค้าสองพันหาครับ เอาเป็นยกมายกยกมาเลยยกมาเลยของลงเลย
อ้าว ไผส่งมานี่ไผ
เออยกเอ้ยเลื่อน
ว่าบ่จักเด้อนี่เว้าอยู่นี่มัน
เลื่อนแล้ววิ่งหน่อย
ฮะ
ส่งมาแล้วคนบ่เห็นหุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววิ่งหน่อย
มันแย่บ่เห็นหุ่งมันบ่เห็นหุ่งมันสร้างของเดี๋ยว
อันไหนนะยาย
สร้างของอีหยังมันบ่ได้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าเพิ่นนี่ก่อน
เออยายเอาเอายกของลงเลยของมันหายายเก็บเงิน
เดี๋ยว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 เอาที่หลังเพิ่นมานี่ก่อน
ยังไง ฮะ
ไปนั่งขาไป
มันฮอดบ่หรือ
มันฮ้อน
หรือไหนยายบ่เห็นหงบ่
บ่เห็นหุงยายบ่เห็นหุง
โอ้โหเอาแล้วนี่หงว่านี่ว่าอีหยังนี่ยาย
มันบ่ทันได้เห็นหยัง
มองบ่เห็นเลยบ่เราตอนนี้ยายมีเท่าไหร่ล่ะที่ค่าสั่งของสองปัญหา
โอ้ยยายก็มีอยู่200พุ่นแหล้ว
เอา
เอาเอาเอา
ทำทำไงครับ
อันยายก็บ่รู้เนาะมันลูกก็บ่ได้ส่งมานี่เนาะ
มันมันต้องเก็บตังค์เลยนะครับเนี่ย
เก็บตังค์ไว้พร้อมอ้าวเดี๋ยว2,500เจ้าค่ะ
เอาเจ้าฟังมาเจ้าก็รับผิดชอบไปแล้วเนาะ
เอาสั่งหยังบ่ได้สั่งหยัง
เอา
เอาไม่ได้
บ่รู้นำแล้วเนาะ
เอาแล้วนี่ทำไง
เฮ็ดจังได
เอาที่ไหนอัน
เฮ็ดจังไดสั่น
เออมีทั้งข้าว
ฮะ
บ่ได้สั่งข้อย
ทั้งอะไร
แล้วว่าเราไม่ได้สั่งเราคือว่าเขาว่าเราเขาสั่งกับตัวของปัญหาแล้วเอาของมาส่งนี่มันเสียเวลาด้วยนี่บ่รู้เรื่องเลยบ่
บ่รู้ อืมเมียบ่ได้สั่งอิหยังเนาะเมียก็โทรศัพท์ก็โทรบ่เป็นดอกมันสิไปสั่งแบบใด
เอา
เอาก็ไปเซ็ตอันนี้เขียนว่ายายบรรณาอยู่เลยยายบรรณาเป็นคนสั่งดิแม่นว่ายายซื้อบรรณาบ่แม่นบ่
เออ
มันน่าอยู่แต่ว่า
อ้าวนั่น
เอ้าอิหยังคือสิมีลายเซ็นแดงลงชื่อนั่น
เอายายเห็นมีลายเซ็นยายพร้อมเนี่ยยายสั่ง
โอ้ยบ่มันบ่ให้งงเลยมืดตึ๊บเลยสมองเลย
เอาจังไดเราถ้าหมดนี่สองร้อยเอาบ่
มา200มันยายสิจ่ายจนว่าปานนั้นยายบ่มีเงิน
เออถ้าค่าสองร้อยได้อยู่
คุณแม่
เออ200ได้อยู่
เอาสองร้อยกับสองร้อยมายาย
เออเอาเออ200ยายก็บ่มี
ฮะ
เออมี200นี่ล่ะยายก็มี
มีจักบาทเอาหมดเอาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไปเพราะว่ามันได้ยกมาแล้ว
โอ้ยตายห่ามึงปวดสมองเลย
ปวดสมอง
แกยังพาเงินเรื่องงอกในสมองอยู่บ่เนี่ยบ่เนี่ยมัน
โอ้เอาบ่ละสองร้อยในอันหรือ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 ไหนไหนเบิ่งเงินเบิ่งเงินก่อนมีห่อสองร้อยหรือบ่ยาย
200เอาบ่เนี่ย ก็ 200นี่ยายสิเคยกับปอยเบิ่งนี่มันก็สิ
เอานะอันนะเอาเบิ่งดูดู
นี่มีใบซ่านี่บ่นี่นี่บ่นี่บ่ปานยายเป็นเศรษฐีแท้เอ้า200ก็มีเห็นบ่น่ะ200นี่
เอา
น่ะ
อ่าหนึ่งร้อยไง
นี่น่ะน่ะ200 นั่นน่ะ
สองร้อยสองร้อยกว่าด้วย
เนี่ยไว้ยายซื้อกินนี่หยังนี่ร้อยหนึ่งนี่
เอากันนี่เด้แนวกิน
อ่ะ ก็นี่เนี่ย
บ่ก็เอา
ยายอยู่กับผู้ใด
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ลูกสาวอยู่กรุงเทพพู้นน่ะ
เอาแล้วลูกหลานอีกเด้แถวนี้
ลูกหลานก็อยู่ในบ้านพู้นล่ะเขาบ่มาหาเนี่ย
เราเอาเงินใดใส่
น้อง ลูกเอาส่งมา
อ๋อ ลูกส่งมาให้ใส่อยู่
ลูกกรุงเทพ ส่งมา
อ๋อ ดีดีดีครับ
เอาเอามา200ยายให้200เนี่ย
อ๋อ ขอบคุณครับ
เนี่ยยายก็บ่มีคันยายมียายให้หลายกว่านั้น
อ่ะ เงินบ่
เออ
อ๋อทอนบ่นี่ให้ทอนบ่นี่
ยายมีเท่านี้ บ่ให้ทอนให้ไปเลย
อ๋อให้ทอนซะเอาอยู่ทอนให้ทอนให้จักหน่อย โอเคบ่
จ้า
เอา
โอ้ย
เอาทอนให้
อืมโอ้ยเอาเอาเอาเออดีดีดี
ดีบ่ อ้าวยิ้มได้แล้ววะยาย
พ่อมึงปวดหัวยายยังบ่มีแขวมีหยังอยู่บ่เนี่ยโอ๊ยบ่ให้หัวเลย
ยอด โอเคนี่นายอันกาลสินธุ์แล้วอย่ามาซอยสังคม
บ่ เจ้
เราออกเงินเครื่องหนึ่งกับผมนี่คือของให้ยายนี่มีข้าวสาร
อืม เจ้ ยายก็บ่รู้จักเนาะยายก็งง
อ่า
อยากให้ยายมีกินนั่นล่ะครับ ผม
นี่
เออยายมีกินบัดนี้ยายก็สิเป็นหยังติ
ครับ ผม ว่าว่าบ่เอาหยังนำดอกครับซื้อมาให้ครับ ผม
อ่า
ซื้อมาให้
โอ๊ย
อย่าถือเว้าอย่าก็อย่าถือ
มันกันบ่ได้ติอันเดียวกันติ
แม่นครับมาลูกกันเบิดนี่ล่ะ
ครับอ่า
เตี้ย ก็บ่มันเข้าใจเนี่ยว่ามันผู้นี้ผู้นี้มันต่างหาก
เออ เว้าหยังเว้าหยังก็อย่าถือสาเด้อยายเด้อ
ก็ว่ามันมาคนละเที่ยเนาะ
อย่าเว้าเว้าเว้าหยังก็โทษหลายๆอย่าถือสาเด้อยาย
โอ้ย
เออ
เอออย่าถือสาครับผมครับผมครับ
จกให้ยายจักสองพันเนี่ย หมดพอดีค่าแรง หมดพอดีค่าแรง
อยู่ก็อยู่ไปเสร็จแล้วอยู่ท่าลูก
อืม
ลูกก็ส่งเงินมาให้แม่ซื้อกิน
อืม
คันแม่แม่บ่มีเงินสิโทรไปลูกส่งมาเทื่อละพันนั่นน่ะ
อ่า ได้สั่งลูกกับส่งมาใส่อยู่
มาใส่อยู่ก็มาซื้อเครื่องดื่มนี่ล่ะเครื่องกินมามาบ่
อ่าเอาเอายายสองร้อยคืนของยาย
โอ้ยสวัสดีจ้าโอ้ยบ่บ่ให้มัน
อ่ะ
ให้อยู่ดีมีแรงเด้
ครับผมอ่ะอ่ะอ่ะอ่านอ่ะกอดยายหน่อยอ่ะ
อ โอ้ ยเป็นลูกเขยเนาะ
ครับขอให้มีความสุข
เอาอยากได้เป็นลูกเขยบ่
เอาลูกสาวได้ได้ผัวเด้เนี่ย
อ่ะเอาลูกสาวได้ทั้งได้หัวบ่
เออลูกสาวมันเป็นโสดอยู่เด้
เออเอาบ่เอาเอาบ่นี่เอาเป็นลูกเขยบ่
ว้ายมันลูกสาวอยากเป็นลูกเขยมันนั่นลูกเขย
เออ ผู้นี่ได้เป็นคนซื้อมาให้นี่
เตี้ย
เออใจดีได้อผู้นี่นะ
สวัสดีค่ะโอ้ดีดี
ขอให้มีความ
อ่ะ
ดีมามา
สุขนะยายเด้อขอให้มี
อ่ะอ่ะ
มามามามีใส่อยู่
ขอให้มีความสุขนะครับ
กอดได้นะกอดได้นะ
จ้า
ครับเอ่อ
เออกอดได้ เออ
ขอให้มีความสุขยาย
จ้าโอ้ยมีความสุขมื้อนี้ล่ะ
อ่า เว้าหยังผิดไปก็ขอโทษนะยายเด้อ
จ้าดีใจว่าเพิ่นมาหาเจ้าของแม่ก็มีความสุขบ่เคยมาจักเที่ยหัวที่เห็นนี่ล่ะ ดีใจอยู่เพิ่นมาหาเพิ่นว่าโอ้ยเมียเมียเมียเพิ่นว่าซั่นล่ะบ่าวสิมาอั่นเป็นหนี้เป็นสินห่วยบ่เอาแล้วว่าซั่น แม่ก็งงคือกันเห็นบ่ล่ะแม่คือบ่ได้สั่งแม่ตกใจหลายว่าเป็นบ่เคยสั่งจักเที่ยแม่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะลูกผัวก็ตายแล้ว
เป็นไงอ่ะรู้สึกยังไง
ก็มีความสุขครับดีใจนะที่ได้ช่วยเหลือนะช่วยเหลือผู้ยากจนนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ช่วยทำบุญ
อ่า
ก็ช่วยเหลือก็ สังคมไทยก็ช่วยเหลือกัน
อื
ก็เขาก็จะไม่ลืมเรา
มเออดี
เราก็ไม่ลืมเขา
เออ ดี
นะครับเอ่ออันนี้ก็ส่งกำลังใจให้กัน
อืม
นะครับ ให้ช่วยเหลือกันแล้วก็จะส่งกำลังแรงใจเขาจะได้มีชีวิตที่มีกำลังใจต่อสู้ชีวิตนะครับ
เออ
นะครับผม นะครับ อ่า
อ่าเห็นไหม
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ อย่าทิ้งกันครับคนไทยครับ
อ่า
ถ้า
เออ
คนมันมีความทุกข์ความลำบากกันนะ
ทุกคนเราก็ลำบากลำบากไหมนายอันลำบากไหม
ก็ ก็ลำบากครับเหมือนกันครับ
อ่า เป็นลูกกำพร้าเหรอ
ใช่
พ่อแม่ก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ก็อยู่ตัวคนเดียวหา เลี้ยงตัวคนเดียวเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่วันนี้ได้ค่าแรงสามพันเลยออกช่วยพันหนึ่ง
ใช่ๆ
อ่า
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินเราหาใหม่เดี๋ยวมาหาผมเดี๋ยวผมพาช่วยทำมาหาหากินทำมาหาเงิน ถ้าเราได้เยอะแล้วก็แบ่งปันสังคมอย่างนี้แหละเนาะอ่าโอเคอ่ากลับบ้านเราสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ